สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam ผมมิตรโมชดาราจาก Double Tap นะครับ วันนี้ก็มาที่โรงแรม Hard Rock ที่พัทยานะครับ จะมาเล่นงานปาร์ตี้ private VIP นะครับ ดูทางเดินสวยมากเลยนะครับดู โอ้โห โรงแรมนี้สวยมากเลยนะครับ ทางเดินสวยมาก เดี๋ยวเราไปหา หมวดแวนรออยู่ในห้อง รู้สึกจะเป็นห้อง20205 นะครับ โอเค น่าจะเป็นห้องนี้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ใช่205 นี่ โอเค
เอ้า
โอ้
เฮ้ย
โอ้หมวดแวนนี่
สวัสดีครับทุกคน
ให้มาดูห้อง โอ้โห ห้องน้ำ นี่นะครับ Hard Rock นะครับ โอ้โห เฮ้ยโหเตียงนุ่ม เตียงนุ่มเปล่า
โหยเตียงแม่งโคตรเจ๋ง
โอ้ยหมุนเกลียว หมุนเกลียว มันเก็บกด
มันไม่เคยจะนุ่มขนาดนี้มาก่อน
มันเป็นตำรวจมันเก็บกดมันบอกว่าได้กลับมาปลดปล่อยแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วข้างห้องเขาจะคิดว่าทำอะไรกันวะเนี่ย